สวัสดีครับ พบกับผมมีนอุกิจอัศวสันตินะครับในรายการ virus arsa รายการที่จะทำให้จิตอาสาเป็นเหมือน virus ที่แพร่กระจายเข้าสู่สังคมครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกลุ่มเยาวชนที่ทำงานด้านจิตอาสาเพื่อสังคมนะครับและจะพบกับภารกิจ Brainstorm นะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีกลุ่ม virus โปรเจกต์นะครับส่วนเขาจะมาทำกิจกรรมอะไรนั้นหรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมแบบไหนติดตามได้ใน virus arsa วันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มเยาวชนต้นหญ้านะครับพวกเขาเป็นใครและทำอะไรเพื่อสังคมบ้างเราไปรู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองก่อนเลยดีกว่านะครับ
ครับผมชื่อพี่โอมนะครับ เป็น หัวหน้าฝ่ายสันทนาการของกลุ่มเยาวชนต้นหญ้าครับ
ค่ะพี่แนนนะคะเป็นประธานกลุ่มเยาวชนต้นหญ้าค่ะ
ค่ะพี่กุ้งนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการค่ะ
แล้วกลุ่มเยาวชนต้นหญ้าเนี่ยมีความเป็นมายังไงแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงครับ
โอ้โหถ้าพูดไปก็17 ปีแล้วนะคะ
เมื่อ 17 ปีก่อน มีเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีหัวใจห่วงใยต่อโลกและสิ่งแวดล้อมกว่า 30 ชีวิต รวมตัวกันขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ ต่างโรงเรียน ต่างวัย และต่างที่มา แต่มีหัวใจเดียวกันคือใจรักที่จะทำกิจกรรม และเมื่อรวมตัวกันได้แล้ว กลุ่มเยาวชนเหล่านี้หวังเพียงแค่แบกเป้ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติ หลังจากกลับสู่เมืองใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานคร พวกเขาต้องการแนวร่วมที่ห่วงใยต่อโลกใบนี้ มาเป็นเพื่อนร่วมทาง และสานต่อสายใยความรักนั้นให้ยาวที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ พวกเขาจึงเรียกตัวเองว่า กลุ่มเยาวชนต้นหญ้า
สุดยอดมากเลยนะฮะแล้วมีหลักการคิดหรือว่าแนวคิดยังไงครับที่พวกพี่ๆมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมตรงจุดนี้ครับ
ครับผมแนวคิดของกลุ่มเยาวชนต้นหญ้านะครับ ก็คือ สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนนะคือเราอยากจะให้น้องๆเนี่ยรักและหวงแหนใช่ไหมครับ เราก็จะไม่บอกว่าธรรมชาติเนี่ยเขามีความสำคัญยังไง แต่ว่าเราจะให้น้องๆเนี่ยไปสัมผัสกับธรรมชาติเอง
แต่ว่าดูจากประวัติที่เล่ากันมาเนี่ยน่าจะผ่านกิจกรรมมาเยอะน่าดูเลยนะฮะว่ามีกิจกรรมอื่นๆอีกบ้างไหมครับ
โดยหลักก็จะเน้นในเรื่องของค่ายเยาวชนนะคะ แต่ว่าเราจะมีธีมค่ายอยู่2ธีมด้วยกันคือธีมแรกก็คือเป็นค่ายปลูกจิตสำนึก หัดให้รับรู้เรียนรู้สัมผัสกับธรรมชาติ แล้วเมื่อเรียนรู้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆเนี่ยเขาจะรู้เองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเขาเราขาดกันไม่ได้ และเราก็จะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตในเมือง บางคนอาจคิดว่าใช้ชีวิตในเมืองเกี่ยวอะไรกับต้นไม้ ผมไม่ได้เป็นพรานไปตัดต้นไม้นี่ แต่ว่าจริงๆ การใช้ไฟฟ้าหรือการใช้น้ำการใช้พลังงานทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งสิ้น เราจะเป็นผู้ใช้อย่างไรที่รู้คุณค่าค่ะ ส่วนธีมที่2ก็คือการสร้างบุคลากรในการเป็นพี่เลี้ยงค่ายธรรมชาติ ซึ่งในปีหนึ่งเราก็จะจัดครั้งหนึ่งเพื่อให้น้องๆที่มีความสนใจอยากจะทำงานด้านอนุรักษ์อะค่ะ มีแนวคิดในการที่จะไปทำค่าย แล้วก็ส่วนที่3ก็คือเป็นเหมือนของขวัญให้สังคม ก็คือเราเหมือนกับว่าปีหนึ่งเราก็อยากทำอะไรให้สังคมบ้าง ก็เลยมีเรื่องของกิจกรรมวันเด็กอะค่ะ หรือว่าการไปช่วยงานสังคมต่างๆ ที่มีกลุ่มอื่นชักชวนอย่างเงี้ยเราก็จะรวมตัวกันไปทำอะค่ะ
อยากให้เยาวชนทุกๆคนคิดได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเยาวชนคนอื่นๆนี่อยากร่วมกิจกรรมกับกลุ่มเยาวชนต้นหญ้าเนี่ยนะครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆเยาวชนคนอื่นนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมกับทำกิจกรรมกับกลุ่มเยาวชนต้นหญ้านะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ www.facebook.com/ กลุ่มเยาวชนต้นหญ้าค่ะ
ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมเป็นยังไงล่ะครับ กลุ่มเยาวชนวันนี้ที่ผมพามาเจ๋งไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะเรามาพบกับการร่วมมือการทำกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนต้นหญ้ากับกลุ่ม virus arsa โปรเจกต์ของเราในช่วงหน้าครับผม ช่วงนี้ก็คือช่วงภารกิจ brainstorm นั่นเองนะครับ เป็นภารกิจที่เยาวชนเนี่ยสองกลุ่มมาทำกิจกรรมด้วยกันนะครับทำกิจกรรมที่ดีเพื่อสังคม ส่วนตอนนี้ผมขอนำเสนอกลุ่ม virus โปรเจกต์ของเราก่อนนะฮะไปพบกับกลุ่ม virus โปรเจกต์ของเรากันเลยครับผมโอ้โห สวัสดีครับ เรามาเริ่มจากการแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากคนแรกเลยครับ
ไข่มุกค่ะ ป้อมค่ะ
ครับปอจาราชเป็นลิกิงคองครับ
กลุ่ม virus โปรเจกต์เนี่ยคืออะไรฮะ
ก็กลุ่ม virus โปรเจกต์นะคะ ก็เป็นการรวมตัวของคนธรรมดาค่ะ ที่รวมตัวกันเพื่อที่จะทำความดีให้กับสังคมค่ะเป็นการตอบแทนสังคมค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่เคยทำดีมาก่อน
ก็เลยต้องมารวมตัวกันเข้ามาที่โปรเจกต์นี้แล้วค่ะ
ใช่
แล้วกลุ่ม virus โปรเจกต์ของเราเนี่ยเราเคยทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการจิตอาสามาบ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นไปตามโรงเรียนนะคะ ไป มอบสิ่งดีๆให้แก่น้องๆเอาของไปบริจาคให้น้องๆที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้
ดูไม่เข้ากับหน้าตาเท่าไหร่เลย
ไม่ค่อยเข้ากันเลย
ก็น่าจะเป็นคนมีจิตใจดี
ใช่
แล้วตอนนี้ virus project ของเราพร้อมจะทำกิจกรรมหรือยัง พร้อมจะทำกิจกรรมหรือยัง งั้นตอนนี้เราขอเชิญกลุ่มเยาวชนต้นหญ้าเข้ามาเลยครับ ครับเราได้เวลาเปิดภารกิจนั่นเองคือภารกิจเปิดป้ายนั่นเองนะครับทีม เยาวชนต้นหญ้าเป็นคนเปิดดีกว่านะครับ
แทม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 
แทมแทมแทมเปิดออกมาครับเป็นภารกิจ สิ่งแวดล้อมทางทะเลนั่นเองนะครับ เอาละครับตอนนี้กติกาของเราก็คือให้ทั้งสองทีมช่วยกันคิดกิจกรรมพร้อมแล้วลุยกันเลย
ต้องเริ่มยังไงพี่แดงครับผมทำไม่ถูกอ่ะไม่เคยทำ
เอายังไงดีเอายังไงดีก็อย่างนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาคุยก่อนค่ะว่าปกติน้องๆค่ะเคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างหรือเปล่าว่าเวลาที่เราจะทำอะไรอะค่ะเราต้องมาคิดก่อนว่าเราจะมาแชร์ไอเดียอะไรว่าอย่างเช่นเราได้โจทย์
สิ่งแวดล้อมทางทะเล
ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าสิ่งแวดล้อมทางทะเลเนี่ยเราคิดถึงกิจกรรมอะไรบ้าง
เก็บขยะตามชายหาดนะ
ไม่เอาเก็บกลางทะเลเก็บกลางทะเล
อนุรักษ์เต่าทะเล
อนุรักษ์เต่าทะเล มีอะไรอีกน้องปอม
ไปปลูกปะการัง
เขียนไว้ไปปลูกปะการังอย่างนั้นเราได้เป็น4ประเด็นใหญ่ๆนะคะโดยมีเรื่องของอนุบาลอนุรักษ์สัตว์ทะเลมีเรื่องของการลงไปเก็บขยะแล้วมีเรื่องของการปลูกป่าทั้งหลายรวมทั้งเอาหอยสู่ทะเลใครเลือกปลูกปะการังยกมือขึ้น
ปะการังละกันปลูกปะการัง
ใครเลือกยกมือใครเลือกยกมือ
ไม่เลือกก็ได้อ่ะ
เอาโอเคงั้นตกลงว่าเราจะไปปลูกปะการัง เวลาทำกิจกรรมโครงการนะคะเราแชร์ไอเดียเราคิดได้แต่สิ่งที่เราทำอ่ะเราต้องสร้างวัตถุประสงค์ขึ้นมาก่อนว่าทำเพื่ออะไรได้อะไรด้วยอย่างเงี้ย
เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
ได้วัตถุประสงค์ออกมาแล้วทั้งหมด5ข้อ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ ต้องไปศึกษาขั้นตอนก่อนว่าการปลูกปะการังเป็นยังไงใช่ไหม ตกลงเราก็ได้ทั้งสถานที่แล้วแล้วก็ได้วัตถุประสงค์ได้กิจกรรมแล้วทีนี้ต่อไปพวกเรารู้ไหมคะว่าเวลาเราทำโครงการเนี่ยเราต้องใช้วัตถุดิบในการทำโครงการมีอะไรบ้างนอกจากตัวพวกเราแล้ว
จะปะการัง
ทีนี้ตอนนี้เราก็มีกันอยู่แค่นี้6คนเราก็ต้องมาช่วยกันระดมทุนแล้วแหละวิธีการระดมทุนมันน่าจะมีแบบไหนบ้าง
รับบริจาค
อ๋อดี
ครับหลังจากที่เราให้เวลาพวกเขาไปคิดกิจกรรมกันนะฮะตอนนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว ตอนนี้อยากจะถามว่าพร้อมเสนอกิจกรรมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปฟังพวกเขาเสนอกิจกรรมกันดีกว่าไปได้หลบมา เริ่มเลยฮะกิจกรรมคืออะไรบ้างครับผม
สำหรับกิจกรรมของเรานะคะที่เราคิดกันก็คือเป็นโครงการอาสาปะการังค่ะ
อาสาปะการัง
สุดยอด
เยี่ยมเลย
ชิคชิค
ก็คือวัตถุประสงค์นะคะหนึ่งก็คือเป็นการสร้างแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนี่ทำเพื่อประโยชน์
แถมยังช่วยรักษาสมดุลนะคะของระบบนิเวศทางทะเลด้วย
ดูดี
ใช่
เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำไงที่หลบภัย
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ไอ้นี้ก็อาจจะเป็นการสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ให้เขาแบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยรักษา
ใช่ที่สำคัญก็คือปลูกจิตสำนึกให้พวกเราเองนี่แหละ
ใช่แล้วก็
เวลาไปเที่ยวทะเลเนาะ
ส่วนกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการปลูกปะการังนะครับในท่อแปลง PVC นะครับโดยจะทำกิจกรรมที่แหลมแสมสารครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะเวลาเพียงไม่นานนี่พวกเขาคิดกิจกรรมกันได้ขนาดนี้งั้นต่อไปเราต้องไปหาเงินทุนกันใช่ไหม
อวยพร ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปหาเงินทุนกันเลยดีกว่า สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผมกลุ่ม Virus Project ของเราเนี่ยกำลังมาหาทุนเพื่อไปปลูกปะการังที่จังหวัดชลบุรีอำเภอสัตหีบนั่นเองนะครับผมเราลองไปถามความรู้สึกพวกเขาบ้างดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะตามผมมาเลยครับ พี่กู้ครับตอนนี้เราหากันได้เท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
และพอสมควรนะครับที่สามารถสร้างบ้านให้กับ สัตว์น้อยของเราได้นะครับ
แล้วตอนนี้กิจกรรมไปถึงไหนแล้วฮะตอนนี้
โอ้ก็เปิดเรื่อยๆค่ะเนี่ยคนก็พลุกพล่านเข้ามาเยอะแยะ
ด้วยการหยิบยื่นเศษเงินเล็กๆน้อยๆนะคะจากการโดยสารของท่านนะคะบาท2 บาทก็สามารถ
บริจาคกับเราได้นะคะ
โครงการนี้ได้นะคะขอความกรุณาด้วยค่ะ
มองเห็นเรือใบ ลอยในทะเล อยู่ในท้องทะเล
ได้ไหมปะ
ทะเลทะเล
ค่ะพวกเรา virus arsa นะคะจะขออาสาไปทำความดีแทนทุกคนค่ะ
ฮัลโหล
ครับและในขณะนี้ครับภารกิจของทั้งสองกลุ่มเยาวชนก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับส่วนภารกิจต่อไปพวกเขาต้องเดินทางไปปลูกปะการังกันที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะหันไปถามพวกเขาหน่อยดีกว่าพวกเขาพร้อมกันไหมพร้อมกันไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าอยากรู้เป็นยังไงติดตามกันช่วงหน้าครับผม ครับผมและแล้วก็มาถึงช่วง Hit the Mission นั่นเองนะครับ ช่วงที่เยาวชนทั้งสองกลุ่มของเราเนี่ยต้องไปปลูกปะการังกันที่แหลมแสมสารใช่ไหมฮะอำเภอสัตหีบนะครับผมจังหวัดชลบุรี ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
จากกรุงเทพมหานครโดยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ระยะทาง 185 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง
โอเคครับทีมงานของเราลงมาครับผม ลงมาครับลงมาเราถึงกันแล้วนะฮะในที่เราต้องทำกิจกรรมกันนะครับผม ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ กับแหลมแสมสารนะฮะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เราพวกเราติดต่อกันไว้นะครับ แล้วเราไปลุยทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าใช่ไหมนะครับทุกคน ไปลุยกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปอนะฮะวิทยากรสุดหล่อของเราครับพี่ปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ปอเขาจะบอกวิธีการลงไปปลูกปะการังนะฮะที่เราจะลงไปปลูกข้างล่างกันนะครับผมเดี๋ยวผมมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับพี่ปอเราเลยแล้วกันนะครับ
เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ปะการังนะครับว่าปะการังนั้นคืออะไรก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปปลูกกันเนี่ยใส่ในท่อ PVC อุปกรณ์เรามีแค่นี้เองนะครับแต่ก่อนที่จะไปต้องเรียนรู้ก่อนว่าปะการังนั้นคืออะไร ปะการังนั้นเป็นสัตว์ทะเลนะครับหนึ่งปุ่มเล็กๆนี่คือ1ตัว ซึ่งปะการังนั้นมี2กลุ่มหลักๆเลยคือปะการังโครงร่างแข็งกับปะการังอ่อนซึ่งที่เราทำโครงการนี้คือปะการังแข็งนะครับที่มีหินปูนเป็นส่วนประกอบส่วนปะการังอ่อนนั้นอยู่ในน้ำลึกๆนะครับสีสันสวยงามแต่ปะการังพวกนี้จะมีสีประมาณ 3-4 สีนั่นเองอย่างเช่นสีเขียวสีน้ำตาลหรือสีม่วงหรือเหลืองอ่อนๆก็มีนะครับทีนี้ปะการังเนี่ยอย่างที่เราดูจากในโครงการที่เราขยายพันธุ์ปะการังไว้นะครับตรงนี้เนี่ยเราใช้ท่อ PVC ในการปลูกเป็นเหมือนกับกระถางต้นไม้ให้ปะการังนั้นลงมายึดเกาะ นะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่เอาท่อ PVC ไปล่อตัวอ่อนให้มาเกาะนะครับเราใช้ในการตัด แบ่งกิ่งนะครับโดยการเติบโตแบบไม่อาศัยเพศคือการแตกหน่อนั่นเองซึ่งมือน้อยๆที่เราจะช่วยกันปลูกปะการังในวันนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่อไปวิธีการปลูกนะครับ1ไม่จับเขารุนแรง2เราจะไม่ให้อยู่บนบกนาน นะครับข้อ3สำคัญมากคือ ยึดเขาให้แน่นกับท่อ PVC
โอเคครับงั้นขอเสียงปรบมือให้พี่ปอหน่อยครับ
ครับผม
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวพวกเราลงไปทะเลกันเลยดีกว่านะฮะจะได้ไปปลูกปะการังกันเลยนะครับผม ตามมาเลยดีกว่าพวกเราปะ ตอนนี้นะฮะเยาวชนสองกลุ่มของเรานะฮะกำลังรับอุปกรณ์จากพี่ๆเขานะครับเพื่อลงไปข้างล่างนะครับผมก็เดี๋ยวพอพวกเรารับอุปกรณ์กันเสร็จเนี่ยเราจะเดินลงไปข้างล่างเลยนะฮะ รู้สึกเหมือนทุกคนเขารับอุปกรณ์แล้วผมไปรับอุปกรณ์ก่อนนะฮะ
君なのになんで泣いたの Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself, don't lie.
หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ ต่อไปครับ
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกัน แวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี
ก็ได้เห็นแล้วนะว่าจากข้างบนของจริงบ้าง นี่คือมือของเขาที่ปล่อยออกมานะครับ ซึ่งในมือนี้ก็จะมีสิ่งมีชีวิตด้วยที่เขาจะมาใส่เอาไว้จับกับก้อนหินนะครับ ซึ่งอาจจะโดนมือเราแล้วอาจจะแบบคันนะครับคนจะ
ที่มาปล่อยไปขาผมเนี่ยนะโอ้โห
ด้านแล้วไม่เป็นไรวิธีการปลูกที่บอกคือจับเขาเบาๆนะครับว่าใส่ลงไปท่อให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้มือประคองให้ดีครับ นะครับ วางไว้ตรงด้านที่ไม่มีน็อต จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งมือชี้จับแบบนี้ นะครับแล้วก็หมุนอย่าดันไขควงนะครับหมุนอย่างเดียวนะ ขันไปจนกว่าน็อตตัวแรกจะทิ่มไปที่กลางได้เลยแก๊กได้ยินเสียงแค่นี้ไหมครับจากนั้น
ว้าย แล้วมันดังแก๊กๆอ่ะ
ไปแล้วจ้าพี่คุณน้องยังไม่ทันดู เขาบอกว่าบัวนาเหมือน คู่ตายแล้วเหรอ ต้องจำเบอร์ไว้
สองอัน
ฉันก็ไม่ได้มาดูเธอ
ไม่ได้ทำน่าสนใจสองอัน
ตอนนี้สวย แต่พ่อ
อย่าไอ้อะไรของเขา
เอาของเขานี่ก็ได้ ของเขาแต่ว่านี่มันใกล้เขา
เสร็จแล้วยังคะเสร็จเลย
นี่
อ๋อไม่ต้องทะเลาะกันไป ไปยังเนี่ย
เอาเลยครับ
ไปเก็บอันนี้ก่อน
ยกแล้วนะ
ลงด้วยลงได้ปะลงสิมันกระโดดไปทับหัวพี่เขา
1 4 2 6 3 6 6
หลังจากที่ทุกคนช่วยกันปลูกปะการังบนแพแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้นำมาวางลงสู่พื้นใต้ทะเลแห่งนี้ ปะการังเหล่านี้จะเติบโตและพร้อมรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เพื่อให้ธรรมชาติยังคงสวยงามแบบนี้ต่อไป
และตอนนี้เนี่ยถือว่าภารกิจเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ ส่วนต่อไปนะฮะเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกแต่ละคนนะฮะว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงกันบ้างกับกิจกรรมที่เราทำลงไปนะฮะ
วันนี้เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่น่าประทับใจมากค่ะเพราะว่า ไม่เคยดำน้ำปลูกปะการังอย่างนี้เลยนะคะปกติก็จะแค่ดำน้ำดูปะการัง แล้วก็วันนี้เราได้บรรยากาศใหม่ๆตรงที่ว่าเราร่วมกันปลูกจิตสำนึกที่ดีสร้างสิ่งแวดล้อมสร้างสมดุลที่ดีให้กับธรรมชาติด้วยค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับที่ได้มาทำปลูกปะการังในวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าตัวเองได้ทำดีเพื่อกับสังคมบ้างแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงสองมือนะครับที่ร่วมการรักษาทะเลแล้วก็สร้างบ้านให้ปลาตัวน้อยอย่างนี้ครับคนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและขอบคุณทางทีมงานมากครับ
ความรู้สึกที่มีต่อการมาปลูกปะการังในครั้งนี้นะคะก็ถือเป็นประสบการณ์แปลกใหม่อะค่ะแต่ว่าก็รู้สึกดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ระบบนิเวศทางทะเลเนี่ย มีอะไรอะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นถึงแม้จะเป็นพลังน้อยๆแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าทุกๆคนช่วยกันนะคะมันก็คงจะสามารถขยายผลตรงนี้ไปได้อีกต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ไม่เคยมาปลูกปะการังมาก่อนนะคะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ เป็นคนกลัวน้ำจริงๆก็ไม่กล้าว่ายมาถึงขนาดนี้แต่รู้สึกว่าวันนี้ทำได้ค่ะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆก็เรียนแถวนี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเลยนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมปลูกปะการังกับ ทาง virus arsa นะครับดีใจมากครับ
สำหรับวันนี้นะครับภารกิจอาสาปะการังของพวกเรานะฮะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราจะว่าเมื่อยแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มเยาวชนต้นหญ้านะฮะแล้วก็ขอขอบคุณกลุ่ม virus โปรเจกต์ของพวกเราด้วยนะครับผม ส่วนสัปดาห์หน้า virus อาสาของเราจะไปทำกิจกรรมดีๆที่ไหนนะฮะติดตามได้ทาง www.facebook.com/virusarsa นะครับใครอยากร่วมกิจกรรมก็เข้ามากดไลค์และมาสมัครผ่านแฟนเพจได้นะครับผมส่วนวันนี้ขอไปเล่นน้ำทะเลให้สนุกก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ด ดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมกอที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดาชาชาชาดำดา ดำดา ชาชาชาดำดาชาชาชาดำดาชาชาดำ ลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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 